เอาอีกบอกบอกก็พี่นะโอเคครับหนึ่งสองสาม นี่แหละเด็กเออหนึ่งสองสาม นี่ค่ะโอเคครับ
เบกกี้เบกกี้เขาถามไปถึงว่าพ่อพ่อตัวเองป่วยใช่ปะ
อา ใช่ ใช่ค่ะ แต่ออก ออกแล้วนะคะ แต่ก็ยังป่วยอยู่
โอเคโอเค
ห้าสี่สามสอง
อ่ะกับงานวันนี้เลยค่ะ
เบกกี้ค่ะวันนี้
C-Verse
ช็อปรูปแบบใหม่
C-Verse ใช่ไหมคะ คือดีใจมาก ๆ และเป็นเกียรติมาก ๆ ที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้ค่ะ คือมันเป็น future ของเทคโนโลยีอันนี้เลยค่ะ คือเราอยู่ในยุค Metaverse แล้วมันสนุกกับการช็อปปิงมาก ๆ ไม่เสียเวลาในการเดินทาง คือถ้าวันไหนเรายุ่งเราก็สามารถเข้าแอปง่ายมาก ๆ แล้วก็แค่กดสั่งค่ะ ใช่ มันคือ future ของเราค่ะ
มันตอบโจทย์ตัวเราเองยังไงบ้างคะแล้วลองเล่นแล้ว
โอ้ สุด ๆ ค่ะ ยิ่ง ยิ่งถ้าเป็นเหมือนหนู ใช่ไหมคะ ที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยออกไปไหน ทำงานเสร็จก็กลับบ้านเลยค่ะ ก็เรา ถ้าเราต้องซื้อของเราก็แค่เข้าไปในแอปแล้วก็กด แล้วยังสามารถเจอเพื่อน ๆ ในนั้นด้วยนะคะ
ที่ว่าตอบโจทย์โลกเสมือนจริงกับการช้อปปิ้งมันเป็นอะไรยังไง
อะไรนะคะ?
ตอบโจทย์แบบการช้อปปิ้งที่เหมือนโลกเสมือนจริง
อา คือเหมือนเรา มันก็เหมือนเราเข้าร้าน เพราะว่าเราได้เห็น สามร้อยหกสิบ องศาเลย เหมือนเราได้ไปจับถือเอง แล้วก็ดูว่า เออ สินค้ามันเป็นยังไง มันจะ เราจะใช้ได้ไหม มันจะไปกับเราไหม คือมันจะเขียน measurement ทุกอย่างครบทุกอย่างค่ะ ก็เลยแบบมันเหมือน ส จริง ๆ อะค่ะ
ตัวเราเองได้ลองช็อปแล้วเป็นไงคะติดใจไหมเอ่ย
สนุก สนุกมาก คือแบบเมื่อกี้ตอนหนูเข้ามาหนูก็กำลังแบบเล่น N N เอ็น เอฟ ที อยู่ค่ะ หนูกำลังแบบหาตัว Avatar ที่เป็นไดโนเสาร์อะค่ะ
อืม
อยากชวนทุกคนมาเล่นจริง ๆ ค่ะ
อยากจะให้ฝากหน่อยค่ะที่เพราะว่ามันมีเก็บโค้ดลดราคาอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
อ่ะค่ะ
ค่ะ ก็ฝาก C-Verse ด้วยนะคะ มันคือ future ของเรา แล้วก็อยากให้มาเล่นกันเยอะ ๆ นะคะ เราอาจจะเจอกันในนั้นก็ได้นะคะ <chuckles> ใช่ ก็มาโหลดกันเยอะ ๆ นะคะ ใน เอ่อ ทั้ง App Store and Play Store นะคะ
อ่ะเบกกี้ล่าสุดอ่ะอัปเดตอาการป่วยคุณพ่อหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ เอ่อ ตอนเนี้ยออกจากโรงบาลแล้วค่ะ แต่ว่าคุณพ่อไปผ่าตัดขาค่ะ เหมือนเส้นเลือดมัน like a blood clot อะค่ะ ที่ ที่ขาค่ะ ก็เลยต้องผ่าตัดทั้ง สอง ข้างค่ะ
อาการนี่ถือว่าแนวโน้มไปทางที่ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นค่ะ แต่วันแรกก็ ก็เป็นห่วงมาก ๆ เอ่อ เสร็จงานวันนั้น สี่ห้า ทุ่ม หนูก็รีบไปหา เลย ค่ะ
คุณพ่ออยู่โรงพยาบาลกี่วันนะคะ
สองสาม วันเอง ม มั้งคะ พ่อไม่ยอมอยู่นานอะ หนูบอกให้อยู่เป็นอาทิตย์เลย แต่พ่อ พ่อไม่ฟังค่ะ
คุณพ่อดูกำลังใจดีมากหน้าตายิ้มแย้มนะ
ใช่ ๆ คือจริง ๆ อะ เมื่อวานพ่อก็อยากมาค่ะ แต่พ่อ อืม ไม่ไหวจริง ๆ เหมือนตอนนี้ก็เดินก็ต้องใช้แบบ เอ่อ เขา เขาเรียกว่าอะไรนะคะ Crutches ใช่
ไม้เท้า
เบกกี้เล่าหน่อยอาการป่วยของคุณพ่อมันเกิดจากอะไรยังไงอะคะ
หนู หนูก็แบบ มันเกี่ยวกับในขา มันคือ blood clot อะค่ะ คือแบบถ้าเราเอกเซอร์ไซส์เยอะโดยไม่แบบ stretching ก่อนอะค่ะ มันจะกลายเป็นว่า
เออ
blood clot ขึ้นในขาง่าย ๆค่ะ
อืม มันมีโอกาสจะกลับมาเป็นซ้ำได้อีกอย่างนี้ไหมคะ
มีค่ะ ต้อง ต้อง เทกแคร์ ตัวเอง แล้วก็เวลาเดินทางต้องระวังมาก ๆ เวลาเรานั่งนาน ๆ แล้วไม่ move อะค่ะ
ตอนนี้คุณหมอสั่งห้ามอะไรยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ?
คุณหมอสั่งห้ามอะไรบ้าง
สั่ง ตอนเนี้ยเหมือน ห้าม เดินทางค่ะ แต่จริง ๆ คุณพ่อก็ ก็อยากเดินทาง อยู่ แต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยห้ามเดินทาง แล้วก็ให้งดออกกำลังกายค่ะ
เราช่วยดูแลท่านอะไรยังไงไหมครับ
โอ้ หนูช่วยทุกอย่างเลยแบบ เอ่อ เอาอาหารเช้าไปให้ เอา coffee ไปให้ แบบมีอะไรก็บอก แบบบอกให้กินยา อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเวลาที่หนูอยู่บ้านหนูก็จะคอยดูแลตลอดค่ะ
หลังจากนี้ก็ต้องไป follow up ตลอด
ใช่ ๆ เหมือนเมื่อคืนก็พอเสร็จงานก็รีบกลับไปหาคุณพ่อแล้วถามว่า "โอเค you okay ไหม?" แต่ก็ยังมีพลาสเตอร์ที่ติด ๆ ๆ ๆ ก็ ก็เป็นห่วงค่ะ
งานเรารุมขนาดนี้มันมีเวลาไปดูแลหรืออะไรไหม
อะไรนะคะ
งานเราเยอะ
งานเรารุม
งานเยอะขนาด
มากต้องแบ่งเวลา
เยอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
หนูมองว่าเราหาเวลาให้ครอบครัวได้เสมออยู่แล้ว ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหน
อืม
หนูก็โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็อยู่ฟิลิปปินส์แล้ว แต่ว่าก็เดี๋ยวฝากให้ริชชี่ คุณแม่ บอนบอน ดูแลคุณพ่อแทนค่ะ
อืมมีกำลังใจจากแฟนคลับเนาะ
ใช่ ๆ เอ่อ แฟน ๆ ก็ เอ่อ get well soon กันเต็มเลยพ่อก็เล่าให้ฟังค่ะ
อ่า เอออย่างอย่างล่าสุดเหมือนแบบไปแบบจากแฟนมีตที่ดูหนังกันแบบแฟนแฟนคลับก็เปย์แบบโห
ค่ะ โอ้โฮ หนูพูดเลยว่าใจฟู มันแบบ โอ้โฮ แบบมีคนรักเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เราไม่คิดว่าเราจะ fill out a whole cinema สอง รอบเลยค่ะ แล้วก็ที่แบบ โอ้โฮ คือ คือเหมือนตอนมองภาพที่มองจากข้างล่างไปข้างบนอะ น้ำตา น้ำตาไหลเลยค่ะ แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเดินออกไป เอ่อ พี่ ๆ แฟนคลับยังไม่กลับบ้าน ก็รออยู่ข้างนอก หนูก็คือก็จะน้ำตาไหล อีกรอบ ค่ะ
อันนี้คือเป็นแฟนคลับทั่วโลกที่มาทีเดียวเลย
ใช่ค่ะ มีทั้งไทยแฟน Inter fan
เออ
แบบมี มีแฟน แฟนหลายคนมาก ๆ ที่บินมาโดยเฉพาะงานนั้นค่ะ
จริงๆอย่างทุกงานของเราแฟนคลับก็คือจะแบบ
เปย์เราหนักม
เปย์หนัก
มาเปย์เราหนัก
าก
อ๋อ
มาก
<chuckles> ขึ้น
<chuckles>
ขึ้นแท่นเป็นสาวแบบว่าแฟนคลับเปย์หนักแล้ว
แล้วแบบเออ เปย์หนักเลย
หนูก็เกรงใจ หนูก็เกรงใจพี่ ๆ เขา เพราะว่าทุก ๆ งาน แต่ว่าเขาจะมีการคิดตลอดไงคะ เช่น แบบหนูชอบฉลาม ใช่ไหม ก็จะทำเป็นรูปฉลาม หนูชอบ Care Bear ก็จะมาเป็นรูป Care Bear หนูชอบบอลก็จะมาเป็นสนามบอล คือแบบ
อืม
ทุก ๆทุกๆ
แสดงว่าแฟนคลับค่อนข้างเก็บรายละเอียดลงไปเป็นที่หมดเลยเนาะ
ของขวัญจะมี ใช่ๆ มัน มันน่ารักมาก ๆ มันมีความหมายทุก ๆ อย่างเลยค่ะ
ไอ้นี่เจ็ดเปย์เปย์หนักแบบเจ็ดหลักทุกงานเลยจริงไหมรีเบคก้าเออเปย์หลักล้านทุกงานเล
เออเขาบอกว่าเปย์หลักล้านทุกงานเนี่ย
<chuckles>
ย
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เออ
ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะต้องมา มาแกะ ๆ
อ๋อ นี่เรายังไม่
แกะ
เรายังไม่แก่
เคยแกะนะ
ๆใช่
หรอ
ๆ ยัง ยังค่ะ เดี๋ยวน่าจะต้องมากับคุณแม่แกะๆ
จริงๆตอนนี้ของมันล้นเลยไหมคะ
ๆ ๆ ล้น ล้นอยู่ค่ะ ใช่ แต่ว่า โอ้ appreciate ทุกอันจริง ๆ อะ หนูพูดเลยได้ไหมว่าไม่อยากแกะ เพราะว่าเหมือนทุกคนเขาตั้งใจ ครีเอต รูปภาพนี้มา เช่น ที่หนูเล่าให้ฟัง เอ่อ ที่เป็นชานม ฉลาม อะไรอย่างเงี้ย มันแบบไม่อยากแกะอะค่ะ ใช่
อย่าง อย่างในเรื่องของตัวเงินน่ะ จริง ๆ ถ้าสมมุติเราแกะออกมานับแล้วมีความตั้งใจไหมว่าจะเอา เก็บเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไรยังไง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ค่ะหนูกำลัง เอ่อ เรโนเวตบ้านค่ะใช่
อา
มันเป็นพรอเจกต์ที่หนูตั้งใจมาก ๆ เพราะว่าหนูคิดคอนเซปต์เองทุก ๆ อย่าง เหมือนหนูซื้อ ซื้ออะพาร์ตเมนต์ ใช่ไหม แล้วก็หนูก็เรโนเวตทั้ง ทั้งหมดเลยค่ะ ก็ น่าจะเป็นในส่วนนั้นแล้วหนูก็จะมีส่วนที่
อืม
เอ่อ ให้ charity แน่นอนค่ะ
อา
แล้วก็หนูก็จะแบ่งส่วนให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ
โอ้โฮ
โอเคขอบคุณเบคนะขอบคุณครับขอบคุณครับลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เบกกี้เดี๋ยวมีงานอีกวันไหน
พรุ่งนี้ คืนนี้หนูบินไปฟิลิปปินส์
ฮะ
หนูบินไปฟิลิปปินส์ใช่ใช่
อ๋อวันนี้เหรอ แล้วพรุ่งนี้ก็มาก็ก็กลับมาเหรอ
อะไรนะคะ
แล้วก็กลับมาเหรอ
ไปแสดงที่นู่นแล้วก็กลับมา
เบคถอยหลังนิดนึงลูกค่ะ
เราเลิศนะเราออกงานทุกวันไม่
เออเป็นอะไรกับบอลบอลนะคะ
ไม่ลงเหรอ
ใครชอบ มันเป็นอะไรขาอะไรก็ ก็เป็นภาษา
ขอลูกสาวหน่อย
ตรงนี้นะโอเคน่ารักจัง
อ๋อได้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 
อ่าเบคพี่ขออีกทีนะ
เบกกี้
อ่าแล้วไปฝั่งโน้น
เบกกี้ครับ
เป็นความสดใส
เบกกี้น่ารักมาก
เบกกี้
เออได้ได้ได้อ่า
นี่เหรอ
ได้จ้า
เบกกี้เบกกี้กล้องนี้หน่อยค่ะเบกกี้กล้องนี้นิดนึงหนึ่ง
น่ารักจิ๊บปุ๋งเลยอย่างนี้ไหม นี่นี่ใส่
ขอตรงนี้ นะแม่จ๋าแม่จ๋า พี่ พี่ตรงนี้หน่อย
โอเคอ่ะ
เดินหน้า โอเคได้ครับ อ่าหนึ่งสองสามอีกทีค่ะหนึ่งสองสาม สวยค่ะอีกทีค่ะหนึ่งสองสามมือขึ้นมานิดนึงดูหนึ่งสองสามเมื่อกี้พี่ขออย่างนี้เหมือนเหมือนกำลังจะคัดโอเคหนึ่งสองสามออกนิดเดียวอ่าโอเค อ่าโอเคค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
เบกกี้เบกกี้
ขอบคุณนะคะ
เบกกี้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 ขอนิดนึงได้ปะ
จ้ะ
ขอบคุณแฟนๆ ขอขอนิดนึงนะคะ
คืนนี้เดินทางปลอดภัยนะเบกกี้จ๋าไปฟิลิปปินส์เนาะแฟนมีต
พี่เบคค่ะขึ้นมาบนนี้ให้หน่อยให้พี่ๆเขาถ่ายรูปหน่อยแป๊บนึงเออ